สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม ธาตุประจำราศีคือธาตุลม เป็นการพยากรณ์โดยรวมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ มาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะ สำหรับเรื่องงานในเดือนนี้ การทำงานนั้นยังคงต้องขอฝากเตือน เพราะมีดวงดาวแห่งความวุ่นวายเข้ามาในราศีของคุณ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนมิถุนายนไปแล้ว บางครั้งอาจจะมีงานหลายอย่าง หลายหน้าที่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบ พร้อมกันในเวลาเดียวกัน ดวงดาวลักษณะแบบนี้ส่งผลดีกับคนที่เป็นเจ้าของร้าน เจ้าของธุรกิจ เพราะหมายถึงการที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะ แย่งกันซื้อ แย่งกันสั่ง ส่งผลให้กิจการมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่หากคุณกำลังทำงานประจำอยู่ เดือนนี้อาจจะต้องปวดหัวสักหน่อย เพราะมีงานหลายอย่างเข้ามาให้คุณจัดการ ในขณะที่เงินเดือนนั้นก็ยังคงเท่าเดิมค่ะ นอกจากนี้ขอให้คุณระมัดระวังการตัดสินใจ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เพราะบางครั้งอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเดินทางหรือกำหนดต่างๆ เช่น ตอนเช้านัดหมายกันไว้อย่างหนึ่ง พอตกบ่ายเลื่อนไปอีกวันหนึ่ง หรือยกเลิกไปเลยก็มี ดังนั้นก็ขอให้คุณเตรียมแผนสำรองเผื่อไว้สักหน่อยนะคะ เพราะอย่างไรก็ตาม โดยภาพรวมแล้วไม่ได้แปลว่างานของคุณจะไม่ดี เพียงแต่จะมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นเท่านั้น หากมองในเชิงความก้าวหน้าความสำเร็จ เรียกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ การเงิน ส่วนเรื่องการเงินนั้น ต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่การเงินยังคงรุ่งอยู่อย่างต่อเนื่อง ในเดือนนี้นั้นความวุ่นวายเรื่องการเงินที่เคยเกิดขึ้นนั้นลดน้อยลงแล้ว มีโอกาสได้เงินจากการค้าขาย การทำธุรกิจ รวมไปถึงส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นก็จะเริ่มมีเข้ามา ทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น เรียกว่าดวงดาวการเงินไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภก็ยังมีเข้ามาให้ลุ้นเช่นเดียวกัน หากคุณวางแผนเก็บเงินให้ดี เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีเงินออมมากพอสมควรค่ะ เรื่องความรัก ส่วนเรื่องความรักนั้นเดือนนี้ดูนิ่งๆ ขอฝากเตือนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว คุณอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในอดีตที่ขุดขึ้นมาทะเลาะกันใหม่ หรืออยู่ดีๆ คนรักเก่าก็ติดต่อกลับมา บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่บังเอิญแฟนจับได้พอดี ทำให้กลายเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ได้ ดังนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ส่วนใครที่ยังเป็นโสดอยู่และอยากจะมีคู่มีแฟน ดวงในเดือนนี้อาจนำพาคนที่มีความแตกต่างกับคุณเข้ามา เช่น วัยต่างกัน เชื้อชาติต่างกัน จะดีหรือไม่ดีนั้นขอให้ตัวคุณตัดสิน ถ้าหากคุณมั่นใจก็สามารถศึกษาดูใจกันต่อไปได้ค่ะ เรื่องสุขภาพในเดือนนี้นั้น ต้องขอฝากเตือนเล็กน้อย เนื่องจากเดือนนี้ราศีของคุณมีดาวยุ่งๆเข้ามา จะส่งผลทำให้เกิดความวิตกกังวลจนนอนไม่หลับ หรือมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ เช่น แน่นหน้าอก รู้สึกวิววิว รวมไปถึงความดันโลหิต ขอให้คุณดูแลเอาใจใส่สุขภาพให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการพยากรณ์ลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนมิถุนายนนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการค่ะ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ